สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมวันนี้ วันที่ 9 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม นะงวด เมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้3 3 6 8 3 6แล้วก็20นะ เมื่อวานนี้ผมให้6กับ7นะฟัน6จอ6 3 3 6เข้าเป็นตัวเน้น เข้าแบบเน้นๆเลยนะครับผมเสียดายนะ3ตัวทุกคน3ตัวไม่มี8เนาะ น่าเสียดายจริงๆขาด8 6มา3มานะ ไม่มี8เสียดาย3ตัว ก็ยินดีด้วยครับผมนะสำหรับ เมื่อวานนี้เดี๋ยวเรามาตาม กันต่อ มาตามงวดนี้กันต่อ หุ้นดาวโจนส์ออกเวลาตี 4เด่น วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนี่แหละ6กับ7 6กับ7นะมี5 6 7นะ เอา5มาเป็นตัวเจาะ เอา6กับ7มาเป็นตัวเด่น ก็จะมี6 4 6 4 6 0 6 2 7 4 7 0ตามด้วย7 2ตัวกันเนาะก็จะมี6 1 7 1 6 8แล้วก็65นะครับ68 65นะ วันที่9 9 เดือน 1 68ตัวฟันเนาะเป็นเลข6ขอให้มาเป็นตัวเน้น6 4 6 0 6 2แล้วก็7 4เลขพี่น้อง65นะถ้าพี่ไม่อยากจับเลขพี่น้องนะก็ เอาเป็น69ก็ได้นะ สูตรก็มานะเลข9นะแต่ว่าผม ไปไม่ถึงนะ เลือกได้แค่ตัวใดตัวหนึ่ง ก็เลยเอา5 9ก็ไม่ได้เอา ก็ขอให้มี 6 มาก็แล้วกัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลข 3 ตัวครับผม 3 ตัวนะครับเน้นที่ 6 นะ 640 642 641 602 601 แล้วก็ 621 นะครับผม ขอให้มี 6 มา สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วครับผมนะ ขอให้มีขอให้มา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม นะครับผม <coughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ